สินค้าคุณภาพจาก LCS มาแล้วค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นรีวิวพาชมผานบุกเบิกค่ะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกจากค่าย LCS นะคะ เป็นผานสี่ใบยี่สิบสอง จากค่าย LCS ค่ะ ใส่แทรกเตอร์ สามสิบถึงห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นผานสี่ใบยี่สิบสอง สำหรับแทรกเตอร์ สามสิบถึงห้าสิบ แรงม้าค่ะ สินค้าคุณภาพจากค่าย LCS นะคะ ตัวนี้รุ่นจับน็อตหกนะคะ ขนาดตัวผานนะคะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะ ความยาวสองเมตรยี่สิบเอ็ดเซน ความสูงหนึ่งเมตรหกเซน น้ำหนักอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมค่ะ ราคาพวงนี้ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับสินค้าจาก LCS ใครใช้แล้วรวยแน่นอนนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นผานบุกเบิกผานสี่นะคะ เป็นผานสี่ใบขนาดใบยี่สิบสองนิ้วค่ะ ใส่แทรกเตอร์ สามสิบถึงห้าสิบ แรงม้าได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาไม่แพงนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ราคาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับผานบุกเบิกใหม่จาก LCS นะคะ นี่ค่ะ ตัวจานนะคะ นี่ค่ะ เป็นผานใหม่นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับงานบุกเบิกนะคะ ตัว สี่ยี่สิบสอง ราคาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะ สอบถามนะคะ สั่งซื้อที่ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกสองหกสี่ศูนย์ ได้ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สนใจก็สอบถามสั่งซื้อได้นะ ขอบพระคุณค่ะ